เบเบลดเรื่องจากผมทำนายหน้าต่อช็อปมานะครับรู้สึกว่าเฮ้ย มาเจอกับตัวเบเบลดอย่างนี้แล้วปรากฏว่าตลาดเบเบลดนี้รุ่งมากครับคนสนใจเยอะคนซื้อเยอะคนถามเยอะมากผมก็เลยงงว่าเอ๊ะมันทำไมครับมันเกิดอะไรขึ้นกับเบเบลดครับวันนี้ผมเลยจัดมาหนึ่งตัวต้องบอกนะครับว่านี่คือการรีวิวของคนที่ไม่รู้ไม่เคยเล่นไม่เคยดูหนังการ์ตูนหรือทั้งสิ้นเลยนะครับแค่แบบเฮ้ยเห็นตลาดนี้มันรุ่งอยากซื้อมาลองเล่นดูจริงบ้างนะครับ
555 Infinity.
มาดูกันท่าดามก็เดี๋ยวดูไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจ้าตัวนี้เลยผมจะใส่ไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรยังไงเลือกซื้อแบบ มั่วๆเลยพุ่งตรง <laughs> อ่ะตัวนี้มาเหมือนน่าจะต้องประกอบเองก่อนนิดหนึ่งนะครับนี่โอ้อะไรมั่งครับเนี่ย อันนี้ที่ดึงแน่นอนอันนี้รู้แล้วแน่นอนหนึ่งตัวเอาไว้ดึงปุ้งปังปุ้งปังใช่ป่ะ ใส่ไงเนี่ย ใส่อย่างนี้ใช่ป่ะ โอ้นี่ใส่ก็ดึงโอเคทีนี้ครับตัวนี้โอ้ต้องต่อประกอบต้องติดสติ๊กเกอร์อะไรด้วยงามไส้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้โอ้โหนี่เหมือนรูปร่างเหมือนอะไรนะพวก เครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยเลยเฮ้ยเราต้องต่อยังไงอ่ะเขาไม่มีวิธีอะไรบอกมั้งเหรอ เอ้ยโอ้โห ว้าวว้าวว้าวไม่มีเลยนะครับคู่มือก็ไม่มีนี่ผมต้องเดาสุ่มม่วงผมเองใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> อ่ะ ก็มาลองดูแล้วกันมันก็ไม่น่าจะยากเนาะอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าใช่ไหมด้านหน้าหนึ่งแล้วก็ อันนี้เหรอเหล็กใส่ขึ้นบนขึ้นล่าง <laughs> เอาตรงไม่รู้เลยใส่ยังไงนะครับอ๋อนี่ใส่เหล็กขึ้นบนเดานะปุ๊บเหล็กขึ้นมาอย่างนี้แล้วตัวนี้ปิด ใช่ไหม <laughs> แล้วตัวนี้น่าจะเป็นตัวฐานด้านล่างที่เอาไว้หมุนประมาณอย่างนี้ นั่นไง นี่คู่มือก็มีบอกด้วยงามไส้อ่ะเดี๋ยวผมลองหาวิธีดูก่อนนะมันต้องมีวิธีแหละใช่ไหมนี่ใช่แล้วอันนี้ติดกันแน่นอนปุ๊บ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะปั๊บที่ผมมาสอนเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ที่ผมทำไม่เป็นเองนะเนี่ยอึ๊บ ประมาณอย่างนี้แล้วกันน่าจะถูกนะมันลงล็อกแล้วมันหมุนไม่ไปด้วย โอเคอย่างนี้หนึ่งแล้วก็ใส่ขึ้นไปล็อกบนแกร็บ ล็อกได้ปะ มันไม่ล็อกอะครับแต่ว่าอยู่อย่างนี้เหรอ ลองดูไม่ลองไม่รู้ครับตัวนี้ พอกับอย่างนี้อันนี้ก็เข้ามุมอย่างนี้เลย แกร็บ แกร็บ ไม่อยู่ครับ <laughs> มันเหมือนไม่อยู่มันต้องมีวิธีหมุนล็อกยังไงสักอย่าง ที่ผมไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอลองดูหาวิธีแป๊บนึงเฮ้มันมีข้อมูลอะไรบอกอยู่มั้งเนาะอ่ะว้าวทำไม่ได้ไปทำไปทำมาได้เฉยครับตอนแรกครับเราใส่ชั้นบนนี้มันจะแบบฟรีๆเลื่อนๆอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะหลุดออกมันจะไม่มีล็อกนะครับแต่เราใส่ไปก่อนนะแล้วเอาตัวล่างนี้นะครับดูนะมันจะมีช่อง2ช่องนี้อยู่นะครับแล้วก็นี่ด้านขาวกับด้านที่เป็นสีฟ้าๆ2อันนี้นะครับเนี่ยด้านที่ผมจับนิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะครับเอาด้านเนี้ยใส่ลงไปตามร่องที่2อันนี้นะครับปุ๊บแล้วครับมันจะมีจังหวะที่หมุนได้อยู่อ้าวดีดไปแล้ว เอาไหมครับใส่ปุ๊บมันจะเป็นจังหวะที่หมุนอยู่เราหมุนพอล็อกไปกรึ๊บ เห็นป่ะติดเลยนี่ ได้เลยครับ เฮ้ยเจ๋งจัง นี่ก็จะเล่นได้เลยนะครับอันนี้คือยังไม่ติดสติกเกอร์นะมันจะติดได้อีกจริงเหรออ่ะไหนลองดูกันนะครับเราใส่นี้ไปก่อนใช่ไหม ดูนะดูนะใส่เข้าไปแล้วก็ล็อกไปอย่างนี้ อยู่ปะเฮ้ยอยู่เฮ้ยจริงดิอันนี้คือได้แล้วจริงเหรอไหนมาลองเล่นดูกันนะ อ้าว <laughs> ไม่หลุดอ่ะเฮ้ยปัญหาน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เมื่อกี้ใส่ไปแล้วไม่ได้ดันล็อกเข้านี่ผมดันล็อกเข้าใหม่ทีหนึ่งเดี๋ยวลองดูอีกทีนะว่าจะยังหลุดดูไหมถ้ายังหลุดอยู่แปลว่าอาจจะไปจุดอื่นอีกต้องหาทางแก้ไปเรื่อย <laughs> อ่ะโอเคติดเสร็จเรียบร้อยมาเนี่ยคือผมบอกแล้วผมไม่เคยเล่นจริงๆนะครับก็ทดลองเล่นแบบงูงูปลาปลาแบบฉบับผมเนี่ยแหละ <laughs> ลองใหม่ดูอีกที คือใส่เข้าไป ใส่เข้าไปไง ดูนะ ประมาณนี้นะครับได้โอเค อ่ะทีนี้ครับก็เหลือก็ต้องแต่งให้เรียบร้อยนะครับทีนี้มันแต่งอะไรยังไงบ้างเนี่ยของเต็มไปหมดเลยนะไม่รู้เหมือนกันต้องลอง <laughs> ใส่ดูแล้วกันเดี๋ยวผมแต่งเสร็จเดี๋ยวมาดูกันนะครับมันออกเป็นยังไง เรียบร้อยครับนี่เสร็จได้เป็นประมาณนี้นะก็เป็นเหมือนไฟอะไรคร่าวๆประมาณนั้นนะไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้แค่ตกแต่งสวยๆเฉยๆนะโอเคเรียบร้อย อันนี้ถ้าผมสามารถใส่ก่อนได้ไหม ใส่ก่อนแล้วก็ใส่นี่เข้าไป อันนี้เหมือนมันเป็นเข็มขัดไหมครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ รูปทรงรูปร่างมันเหมือนเข็มขัดเนาะใช่ไหมมีแบบช่องใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเหมือนกันไม่รู้อะไรยังไงเหมือนกัน <laughs> เนี่ยรู้ตัวเล่นอย่างเดียว <laughs> ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะก็ขำๆคร่าวๆแล้วกันเหมือนที่ผมบอกครับว่าผมไม่รู้ว่ามันอะไรมายังไงนะครับแต่ตอนนี้ตลาดกำลังมาผมก็รู้สึกแบบเอามาลองเล่นดูก็โอเคสนุกดีนะครับตอนนี้ก็เป็นตัวแบบนี้นะยังไงผมมาสินค้าไว้ให้หลายๆตัวแล้วกันเอาเป็นตัวที่ ปังๆในต่อก็มีนะครับอะไร Topgyro X เบเบด X อะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้สักอย่างเลยนะครับวันนี้ซื้อมาขำๆลองดูนะประมาณนี้แล้วกันก็ยังไงเพื่อนๆสามารถแนะนำผมมาได้นะเผื่อใครอยู่ในวงการเบเบดอะไรอย่างเงี้ยลองแนะนำยี่ห้อหรือตัวหรือรุ่นอะไรก็ได้มาเดี๋ยวผมลองหามาดูเพิ่มเติมแล้วกันวันนี้ลองเล่นคร่าวๆขำๆดูเป็นแบบนี้นะครับบอกเลยว่า เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับผมมากผมไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เล่นพวกนี้มาก่อนเลยนะครับวันนี้เอามาลองดูเฉยๆนะอ่ะประมาณนั้นนะครับยังไงก็ถือว่าต้องถือว่าผมเป็นมือใหม่เลยยังไงเพื่อนๆที่ดูอยู่แล้วมีความรู้เรื่องนี้ฝากชี้แนะผมด้วยแล้วกันนะครับน่าจะเริ่มก้าวขาเข้าสู่วงการเบเบดแล้วเริ่มรู้สึกว่าสนุกกับมันประมาณนี้นะครับโอเค ไงเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับข้าน้อยขอฝากตัวด้วยสวัสดีครับ